เยี่ยมลูกสาวอีกแล้วค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่ลานจอดรถอีกแล้วค่ะ <laughs> ยายเพ็ญมาเยี่ยมลูกสาวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมา เขาเงียบมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ค่อยทักทาย เขาจะทักทายเวลาเห็นแม่มา เขาก็จะตื่นตาอย่างนี้ แล้วเขาก็จะทักทายนิดเดียวในช่วงแรก เพราะว่าเขาไม่มีแรงอย่างน้อยก็ได้ทักทายแล้ว เออแม่มาแล้วเห็นแล้วนะ ทักทายแล้ว ทีนี้ก็ปล่อยร่างให้แบบพักผ่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต่อสู้ ไปค่ะ ไปเยี่ยมลูกสาวกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เสียงเขาทักทาย เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเขาค่ะ อาการไม่ดีเท่าไหร่ไหนดู เป็นไงบ้างลูกหนาวเท้าไหม เท้าเย็นไหมวันนี้แม่นวดมือไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าหนูไม่นอน เพราะว่าเวลาหนูนอน แม่ถึงจะนวดได้ แต่ไม่ให้อาหารหนูลูก ให้อาหารลูกค่ะเพื่อนๆ มาถึงก็เป็นช่วงที่ให้อาหารเลยค่ะ วันนี้ยายเพ็ญมาแต่ไวไปก่อนนะคะ คนเก่งนะ ผ้าเปียกนิดหน่อย ผ้าเปียกนิดหน่อย โอ้ดูอาการไม่ดีเท่าไหร่แล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาเขาไม่ค่อยจะรับแขกแต่ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นี้ค่ะ เขาจะทักทายแรกๆ โอ้พอทักทายเสร็จแล้วก็เขาจะเงียบ เขาเพิ่งจะนั่งรถเข็นค่ะเอาขึ้นมานั่งเมื่อกี้พนักงานบอก เพราะว่าเขาจะให้อาหารค่ะ เดี๋ยวไม่ให้อาหารนะคุณนะจ้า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 หมดไปหนึ่งหลอดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหลอดที่สองตามมา ต้องพักไว้สักนิดนึง เร็วไปเดี๋ยวมันจะจุกลูกห่อผ้าไว้ นี่ก็หลอดที่สองค่ะเพื่อนๆ เขาจะไม่ให้เยอะค่ะดูดอาหารขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นลมก็ต้องกระแทกออกยาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หมดละ พอละ อันนี้เป็นน้ำดื่มเขาค่ะ แม่ให้อาหารหนูนะคะคนเก่งนะ แม่ต้องเช็ดก่อนเพราะมันเลอะมันเลอะ มันเลอะค่ะ อาการไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นลมอยู่ข้างในก็ต้องเอาออกค่ะ ก่อนนะคะคนเก่งนะ แม่ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง ลูกสาวแม่เอ้ยหายวันไหนคืนซะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะ ก่อนนะ อาการไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ เขา เพิ่งจะตื่น จ้าลูกสาวแม่เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟัง ตาเขาปรือปรือแล้วเขาเหนื่อยมากเลยค่ะเหนื่อยมากๆ โอ้ลูกสาวแม่เอ้ยจะทรมานถึงไหนเนาะ ตราบใดที่หนูยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้หนูจงมีความสุข มีความสุขสวัสดีทุกลมหายใจเข้าออกลูกสาวเอ้ย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ขอบคุณกาแฟแล้วก็ขอบคุณเค้กที่พนักงานเอามาให้แม่ แม่ยังไม่ได้กินอาหารเลยแม่ก็มาหาหนูนี่ จ้าคนเก่งจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ แม่ให้อาหารหนูก่อนนะคะคนเก่งนะ จ้าเดี๋ยวคุยกันนะคนเก่งเดี๋ยวคุยกันนะคะ เวลาอาการก็เป็นอย่างนี้ ยายเพ็ญก็อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ คือไม่มีกำลังใจค่ะ เห็นลูกสาวเป็นอย่างนี้แล้ว ความรู้สึกของยายเพ็ญมันก็หดหู่เหมือนกันค่ะ ไม่มีพลังที่จะให้ลูกแต่ยายเพ็ญก็จะต้อง ให้พลังเขาค่ะเดี๋ยวสวดมนต์ให้ลูก จ้าเดี๋ยวแม่ให้พลังนะคนเก่งนะ แม่ให้อาหารเสร็จเดี๋ยวหนูจะ นั่งด้วยกันกับแม่ เงียบๆฟังเพลงด้วยกันร้องเพลงด้วยกันนะ สวดมนต์ด้วยกัน นะคะคนเก่งนะ แม่ไม่รู้จะช่วยหนูได้ยังไง จะให้แม่ทำยังไงล่ะลูก คนเก่งของแม่ ไม่อยากให้หนูหายวันหายคืน จ้า ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงก็จง บุญจงส่งผลนะ ส่งผลให้จูลี่จงสุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออก ในกาลบัดนี้แล้วด้วยเถิดขอปาฏิหาริย์จงบังเกิด เพราะว่า ตอนนี้ต้องการสิ่งปาฏิหาริย์ แม่ต้องการสิ่งปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งปาฏิหาริย์จงมาเกิด ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงก็ขอจงมาช่วยจูลี่ ลูกสาวของแม่คนนี้นั่งอยู่ข้างหน้าแม่นี้ ขอให้สุขกายสุขใจ ขอให้ปาฏิหาริย์จงโชว์ปาฏิหาริย์มีจริงก็จงโชว์ มีจริงไหมปาฏิหาริย์น่ะ แม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่ไม่รู้จะขอพรยังไงแล้วตอนนี้ขอปาฏิหาริย์ ขอปาฏิหาริย์มาช่วยลูกนะ จ้า แม่ไม่รู้จะทำยังไงอีกแล้วลูกสาวแม่เอ้ยแม่ไหว้พระสวดมนต์แม่ก็ยกให้ลูกแล้วหนูก็ สวดมนต์พร้อมกับแม่ทุกครั้งเลยรู้ไหม จ้าแม่บอกให้รู้หนูจะได้อนุโมทนาบุญด้วย จ้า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  เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วอีกไม่นานนะ แม่ให้ไว้ไม่ได้ลูกแม่ต้องให้ช้าๆจ้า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  ลูกสาวแม่ ไม่อยากจะพูด อยากจะนอนบนเตียงอย่างเดียวหนูเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองลูก หนูเพิ่งจะขึ้นมานั่งเมื่อกี้นี่เอง เขาอยากจะให้หนูหัดนั่งมั่ง ไม่อยากให้ขึ้นมาเลยโอ้ยขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงสาธุบุญด้วยนะ แล้วอโหสิกรรมให้ทั้งแม่ให้ทั้งลูก และจงมีความสุขอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะอย่าได้จองเวรจองกรรมลูกของข้าพเจ้าเลยและอย่าได้จองเวรจองกรรมแม่หรืออย่าได้จองเวรจองกรรมลูกคนนี้เลยขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงสาธุบุญและอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปปราศจากการเบียดเบียนใดๆและปราศจากการเบียดเบียนข้าพเจ้าและลูกของข้าพเจ้าที่นั่งอยู่นี้ ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยอำนาจบุญบารมีทั้งหมดทั้งมวลของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และของ แม่ที่ได้สร้างและทำมาและบุญของจูลี่ด้วยนะลูกนะ ขอให้เราจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากเจ้ากรรมนายเวรลูก คนเก่งเอ้ยแม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ลูกสาวแม่ จ้า ดูเขาล่อแร่มากเลยค่ะเพื่อนๆสงสารลูกจังเลย จ้าแม่ไม่รู้จะทำยังไงอะลูก คือเขาบอกด้วยสายตาค่ะเพื่อนๆตาเขาไม่นิ่งเลยค่ะ <sighs> จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ให้น้ำอันนี้ละแม่ให้ไวๆหน่อย แม่ให้ไวๆหน่อยเดี๋ยวแม่จะได้ นั่งคุยกับลูกเย็นๆสบายๆนะลูกนะ นะ แม่ให้ไวไปนิดนึง เพราะแม่อยากจะให้เสร็จเร็วๆหมดแล้วลูกอันนี้ไม่มีแล้ว จ้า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  เวลาเขาไม่สบายเขาจะรำคาญเสียงไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะไม่ชอบ เสียงดังไม่ชอบให้ใครอยู่ใกล้เขา แต่ถ้าเขานอนเขาจะได้แบบพักผ่อนค่ะเขาไม่อยากจะลุกเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะคนเก่งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะแม่ออกนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี้ย ท้องหนูน่ะ ไม่ได้ปิดกระดุมเลย พนักงานให้อาหารแล้วกระดุมก็ไม่ได้ปิด เสื้อก็เลยเปียก ให้น้ำให้อาหารแล้วก็ต้องปิดกระดุม แต่พนักงานเขาลืมลูก ปิด ตอนนี้ก็ให้อาหารเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเพ็ญจะคุยกับเพื่อน
ยังไงเอ่ย
อืม
เขามาติดกระดุมให้บ่
ไม่ เจ๊แม่ทำยังไงดีเนาะ คนเก่งของแม่เอ้ยหนูก็พยายามพูดกับแม่แม่ก็พยายามพูดกับลูก เราพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย รู้เรื่องอยู่แม่พูดไปงั้นแหละ แต่แม่น่ะอยากจะรู้โอ้ยคนเก่ง อาการไม่ดีเท่าไหร่ ลูกสาวแม่ แม่อยากจะเอาหนูนอนบนเตียงแต่เขาให้หนูนั่ง แม่รู้ว่าหนูน่ะโดนบังคับ แต่เขาอยากให้หนูนั่งบ้างลูก นอนทั้งวันทั้งคืน เขาก็อยากให้หนูนั่ง เอ้ยลูกสาวแม่เอ้ยไหนเจ็บตรงไหนลูกโอ้ยลูกสาวแม่ไหนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน บอกแม่สิ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวง จงมาลายหายสิ้นจงไปจากจูลี่ในกาลบัดนี้เลยด้วยเถิด ท้าวพญายมจงช่วยจูลี่ด้วยเถิด ปะโตเมตังปะระชิวนังสุขโทจุติกิตะเมตะนิพานังสุขโทจุติขอให้เจ้ากรรมนายเวร ที่เบียดเบียนและทำให้จูลี่ทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้จงไปสู่สุคติภูมิและอย่าได้มาจองเวรจองกรรมจูลี่อีกต่อไปเลยสาธุสาธุสาธุ พุทธังปัจจขามิ ธัมมังปัจจขาม
ขออนุญาติ ซักผ้าในเรื่อย
สังฆังปัจจขามิ ซ่อน
เพราะว่าเครื่องซักผ้าซักผ้ามันหลายญาติหลานบ่มีหลานสองคน
อีน่ะนะดีใจอีกละ เห็นมาทีไรดีใจก็ไม่ยกเขาไม่ยกหรอก
แบบ
เห็นมาดีใจคิดว่าจะยกขึ้นเตียงดูหน้าค่ะ
คุณน่ะขนตางอนอันยาวๆอยากได้ได้ขนาดเป็นเก็บใช่ไหม อืมโอเคนะ
โอเคโอเค
ดีใจไหมแม่มาหา
น่ะมองหาเตียงแล้ว
เดี๋ยวสิบอกงูมาให้เด้อเอ้ย
จ้ะ โอ้ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ขอถอดเสื้อสักหน่อยสิ ร้อนร้อนร้อนถอดเสื้อร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ไม่อยากถอดหมวกค่ะเพราะว่าผมขาว <laughs> ร้อนร้อนมากๆจ้าเห็นพนักงานมาทีไรเขาก็ดีใจทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆเขาคิดว่าจะมายกเขาขึ้นเตียงค่ะ <laughs> เห็นพนักงานแล้วยิ้มออก อุ้ยเห็นไหมแม่ให้พรหนู แม่สวดมนต์ท้าวพญายมให้หนูฮะ ปะโตเมตังปะระชีวนังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพานังสุขโตจุติโอมเพียง ปะโตเมตังปะระชีวนังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพานังสุขโตจุติโอมเพียง ปะโตเมตังปะระชีวนังสุขโตจุติจิตตะเมตะ จิตตะเมตะนิพานังสุขโตจุติโอมเพียงอ้าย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  ลูกสาวแม่เอ้ย ลูกสาวแม่เอ้ย หายวันหายคืน นึกถึงหลวงปู่โตลูก หลวงปู่โตนะมาช่วยแม่ รู้ไหมแม่สวดมนต์แล้วหลวงปู่โตมาช่วยแม่ ตอนนี้แม่ขอให้ท่านจงมาช่วยลูก ให้หนูจงอยู่เย็นเป็นสุข หายจากทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวงนะลูกนะ จ้า เวลาแม่สวดมนต์แม่ดึงหนูเข้าร่างแม่สวดมนต์ไปพร้อมกันรู้ไหม แม่บอกเอาไว้หนูจะได้รู้ตัวจะได้สาธุบุญ ฮะ รู้ไหม สาธุบุญเป็นไหม ไหนดูฟันสิ ทำไมฟันหลอข้างล่างอะ อะฟันหลอตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อเขาถอนฟันหนู เขาถอนฟันไม่จำได้เขาถอนฟันเพราะฟันเขาผุเขาเพื่อนๆ เขากินยามากแล้วฟันเขาผุแล้วเขาก็ปวดฟัน แล้วเหงือกบวมเขาก็ต้องถอนค่ะ ยาไปทำลายเหงือกฟันเขา ไปทำให้เหงือกมันเน่าแล้วรากฟันมันเน่า เขาบอกไม่ได้เขาเห็นมันคลอนค่ะแล้วมันบวมมันเป็นหนองที่ไรฟันเขาก็ต้องถอนค่ะไม่งั้นมันไม่หายค่ะเพื่อนๆเขาก็บอกไม่ได้เขาก็ได้แต่ร้องไห้อย่างนี้เลยค่ะ สวดมนต์ด้วยกันนะจะให้แม่สวดมนต์หรือว่าร้องเพลง เอายังไงคะ ไม่เอาอะไรเลย นอนบนเตียงอย่างเดียว โอ้จะนอนบนเตียงอย่างเดียว นึกถึงท้าวเวสสุวรรณลูกท้าวเวสสุวรรณก็มาช่วยแม่ ขงเบ้งก็มาช่วยแม่ด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยแม่ ในยามแม่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยแม่เอง เพราะแม่ได้สวดมนต์เอาไว้ก็ขอให้มา ดูแลลูกสาวและรักษาลูกสาวด้วย ขอให้สิ่งปาฏิหาริย์จงมาเกิดกับลูกสาวคนนี้แล้วด้วยเถิด โอมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาโอมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาโอมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา สาธุปะโตเมตังปาราชิวนังสุกโตจุติ กิตเมตนิพานังสุกโตจุติ พุทโธอารังอารังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนพุทโธอารังกัมมะโตเมตังกัมมะพันธนังวิตังให้ไปจุติอิติปิโสภควายมะราชางโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอารังสุกโตนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ ทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวงมาลายหายสิ้น ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่เบียดเบียนที่ทำให้จูลี่ทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ขณะนี้ จงละสังขาร ลูกสาวของแม่คนนี้จูลี่ชูก้าฮันสัน ลูกสาวของแม่ ในกาลบัดนี้แล้วด้วยเถิดและไปอยู่ในภพภูมิที่ดี และอย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย จ้า จ้า ไม่รู้ลูก ตาเขาม้อยม้อยค่ะเพื่อนๆเขาอ้อนวอน ตาเขาอ้อนวอนแม่ อ้อนวอนเขาคือเขาทุรนทุรายในตัวเขาอะค่ะ เขาจะ คือแม่เข้าใจดูเขามองแม่เขาพูดกับแม่ด้วยสายตา แล้วเขาอ้อนวอนด้วยสายตาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นสายตาเขาก็จะรู้ว่าเขาน่ะพูดด้วยค่ะ จ้าแม่บอกเพื่อนๆด้วย จ้า อีกไม่นานเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้ว เพราะว่าแม่ไม่อยู่นานหรอกครั้งนี้ ลูกสาวแม่เอ้ย ลูกสาวแม่เอ้ย จ้า ลูกสาวแม่เอ้ย โอ้ยแม่อยากจะอุ้มหนูจังเลย อยากจะมานั่งตักแม่แล้วก็แม่จะได้กอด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  แต่หนูก็ไม่ชอบให้แม่จับแล้วหนูก็ไม่ชอบนั่งตักแม่ โอ้ยไปเดินเล่นกันไหมล่ะ เดินเล่นสักหน่อยนะ เดี๋ยวพาลูกเดินเล่นเข็นรถเล่นกับเพื่อนๆเพราะว่าเขานั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาหงุดหงิดมากเลยค่ะ ไปลูกไป เข็นรถไปเล่นข้างนอกค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ข้างนอกโน้นนะคะ แต่ข้างนอกนอกห้องนะคะ เพราะว่าเขานั่งอย่างที่เห็นค่ะ <laughs> นั่งมองเตียงแล้วก็ทรมาน ออกมาเดินซะมั่ง อุ้ย <laughs> ให้เห็นลูกสาวด้วยค่ะ <laughs> ให้เห็นลูกสาวด้วย เขาเหนื่อยเขาไม่ค่อยอยากจะพูดค่ะเพื่อนๆ จะหลับเลยลูกโอ้ยแม่รักหนูมากๆเลยนะจ้ะจ้ะ ถ่ายมาให้เห็นหน้าเห็นตาครับเพื่อนๆ <laughs> สวดมนต์ให้เขาไปด้วย แล้วเขาก็ ออกเสียงแบบไม่พอใจ นะโมพุทธายะ โอ้ยเดี๋ยวจะร้องเพลงล้างหน้าแปรงฟันให้ฟัง ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกๆวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน ไม่พอใจค่ะเพื่อนๆ สวดมนต์ก็แล้วร้องเพลงก็แล้ว ไม่พอใจค่ะวันนี้ ฟังเสียงเขา คืออาการเขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อย่างที่บอก โอ้ยาลูกสาวแม่ ไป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  เดินเดินเดิน อย่างนี้แหละค่ะ อย่างที่บอก จ้า ถ้าอาการเขาไม่ดีเขาจะไม่ให้ใคร พูดใกล้เขาเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะ รำคาญเสียง รำคาญเสียง รำคาญทุกอย่างที่อยู่ใกล้เขาค่ะ เขาจะหงุดหงิดอย่างนี้แหละค่ะ อย่างที่เห็น สวดมนต์ก็แล้ว ร้องเพลงก็แล้ว เพลงล้างหน้าแปรงฟันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เข็นรถกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญไปแล้วจะให้พนักงานยกขึ้นเตียง มันเป็นการบังคับเขาเมื่อเขาไม่อยากนั่ง ก็มาบังคับให้เขานั่ง พูดเองไม่ได้ บอกเองไม่ได้ก็อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จ้า ลูกสาวแม่ เข็นรถ กลับไปกลับมา สวดมนต์ไปด้วย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา กลับลูกกลับ อุ๊ย โอ้ย มันแคบ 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 จ้า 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 อุ้ย นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā โอ้ย saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. โอ้ย ลูกอาการไม่ดีแม่ก็ไม่มีกำลังที่จะเติมค่ะเพื่อนๆ เวลาแม่ไม่มีกำลัง แม่ก็มาเติมกำลังกับลูก วันนี้ลูกไม่มีกำลังให้ <laughs> แม่ก็เลยจะว่าไม่มีกำลังใจให้ลูกก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ต้องมีกำลังให้ลูกเสมอค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ กลับค่ะ ออกจากบ้านลูกสาวแล้วค่ะ อาการไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวคุยกันค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญต้องดูถนนหนทางค่ะ ลื่นมากๆ เลยค่ะเพื่อน ว้าย ว้าย เดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน <laughs> เดินไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดินไม่ได้เลยค่ะ ว้าว ว้าว โอ้ย โอ้ย ทำไงดีอะ โอ้ย โอ้ย โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ อุ้ย ไม่เดินแล้ว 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 ไม่เดินตรงนี้แล้วค่ะ กลับค่ะ กลับ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ไปลงประตูด้านหลังดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ลื่นมากเลย ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไปลงประตูด้านหลังค่ะ ลงบันได ถึงที่จอดรถเลยค่ะ ไม่ต้องเดินลงตรงนี้ค่ะ ลื่น Bare, bare, Julie?
Ja, ja, det går
fint. Ok, ansiktet heller, bare. Ja, ha det da. Ha det. ตอนนี้ก็กลับมาที่เก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ ลงมาทางนี้ไม่ได้ค่ะ ทางที่ยายเพ็ญเคยเดินลงมา เดินขึ้นเดินลง พอลงแล้วมันลื่นมากเลยค่ะ ไหล ยายเพ็ญก็เลยเข้ามาข้างใน มาลงประตูด้านหลัง มันเป็นบันไดค่ะ ลงมาบันไดแล้วก็ลงมาปุ๊บก็ถึงลานจอดรถเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ อาการเขาไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ สวดมนต์ก็แล้ว ร้องเพลงก็แล้ว โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมานี้ ลูกสาวเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะหงุดหงิด จะทักทายแม่ตอนเห็นหน้าแม่ ทีนี้ก็ มีแต่ อีอีอีเขาโดนบังคับนะคะเพื่อนๆ เขาอยากจะนอนแต่พนักงานอยากจะให้นั่งบ้าง เพราะว่าก็นอนทั้งวันทั้งคืน ไปบอกลาเขาตอนที่ยายเพ็ญเดินย้อนเข้ามาเพื่อจะออกมาด้านหลังประตู กำลังยกขึ้นเตียงค่ะ ยายเพ็ญสวดมนต์ตอนที่นอนอยู่บนเตียง แล้วเขาจะมีความสุขมากเลยค่ะ แต่วันนี้ยายเพ็ญมีธุระ ยายเพ็ญก็จะต้องไปธุระต่อค่ะวันนี้ ถ้ามีเวลาดีๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาจะขึ้นนอนเตียงอย่างนี้ยายเพ็ญก็จะอยู่นานเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสงบนิ่งแล้วก็ได้รักษาลูกทางพลังจิต แล้วก็ได้สวดมนต์ให้ลูกด้วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจค่ะ วันนี้ยายเพ็ญจะมาเติมกำลัง <laughs> ไม่มีกำลังให้แม่ค่ะวันนี้ แล้วแม่ก็ให้กำลังลูกอยู่ค่ะ สวดมนต์ให้อยู่ อวยพรให้ลูกอยู่ แต่จะได้มากได้น้อยก็บอกให้เขาสาธุบุญนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆค่ะเพื่อนๆ มันเห็นลูกเป็นอย่างนี้แล้วจนปัญญา พยายามแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพื่อนๆ เวลายายเพ็ญเจอลูกในสถานการณ์อย่างนี้ แล้วยายเพ็ญก็จะไม่มีอะไรพูดมาก มันจะพูดไม่ออก มันจะคือมันจะนิ่ง มันจะนั่งเหมือนคนนั่งซึม ไม่มีอะไรจะพูดค่ะเพื่อนๆ ถ้าลูกอาการดีแม่ก็จะมีพลังได้พลังเยอะ แล้วมีเรื่องพูดเรื่องคุยไปเรื่อยๆ ถ้าอาการอย่างนี้ยายเพ็ญก็จอดเหมือนกันค่ะ นั่งเงียบ พอกับลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่ติดตามชม ให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ